ที่นี่โรบิชองเขามี signature นะครับ จะเป็น mashed potato ครับ
อืม
ครับ
โอเคอะ ถ่ายรูปไหม
อืม อ่ะ
มา35 คน
อ่ะ
เราให้มาเยอะๆค่อยโผล่หน้าไป
<laughs> มันมืดอ่ะ นี่เหรอ
นี่
เออนี่นี่นี่ มันโฟกัสยังเรียบร้อยแล้ว
1,500
ฮะ
รอก่อน
กินก่อนกิน
วุบวุบ วุบวุบ เขาว่าเขา1,700กินก่อนนะ
กินก่อน
เดี๋ยวรอให้ถึง 3,000ก่อน
<laughs> จะถึงไหม
สี่ อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนแรก
เล่นใหญ่มาก ฮะขนมปังไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอา <laughs> กินไปจะโหลอยู่แล้ว <laughs> อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
อื้อหือ อร่อยจริงว่ะ
เสียงหัวเราะพี่หมากอร่อยมาก ไม่เห็นคิมเลยให้ดูไฟไปก่อน
โห อร่อยจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเบบี้แลมดี
อืม เอานี้นะแล้วก็กินกับนี้
2,100แล้ว
กินกับนี้กินกับนี้ ไม่เอานั้นก่อน
อืม
ฟินาเล่
ข้าวผัดกับเนยกระเทียม
กระเทียม
วุ้
<laughs>
ในครั้งที่2001อ่ะ
ให้ดูอาหารก่อน
ให้ดูอาหารก่อนก็ได้ ตอนปั๊บ เมนู Baby Lamb นะคะ เสิร์ฟพร้อมกับ mashed potato อันนี้ของพี่หมาก สเต็กเนื้อค่ะ
<laughs> ห่วงห่วง
ได้ไหม
อืม
ปลากระต่าย อร่อยมาก เนี่ยคนอ้วนก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เวลากินอะไรก็จะ happy
เอานึกว่าถ่ายตัวเอง
มา
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว จะตั้งไงอ่ะ2,500แล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิกินก่อนสิกินก่อน
เอากินก่อนเนาะ อ่านคอมเมนต์ไปก่อนแล้วกัน ใช่ ฝากไปบอกเพื่อนให้กลับมาที่ Facebook 2,600แล้ว
อืม
<coughs> วันนี้เรามาดินเนอร์ท่ามกลางความมืด เนื่องในโอกาสอะไรคะ
ไม่มีโอกาสครับ เซ็ตผมมาด้วยนะ แต่งตัวหล่อมาเลย ทำไมอ่ะ
นี่หล่อแล้วเหรอ
ในแค่เนี้ย
ที่ไหนเป็นมานะ อ๋อเขาใส่กางเกงขายาว ปกติใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าแตะ นี่ข้างนอกนี่ มืดชะ มองอะไรไม่เห็น เดี๋ยวเขาต้องแคป ชาร์จแบตไว้อยู่ทำไงดีอ่ะ
ทำไม
ต้องวาง
ก็ให้ ดูไฟไปก่อน
ดูไฟไปก่อน
กินก่อนเดี๋ยวมันเย็น
ได้ยินป้าคิมไม่ได้เป็นคนคิดนะดูไฟไปก่อน
เดี๋ยวมันเย็นเดี๋ยวมันเย็น
งั้นขอกินก่อนแป๊บนึงนะให้ดูก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
Main course โอเคนะครับ
โอเคมากครับ ชอบมาก
อือหือนี่อร่อยมากเลย
เฉย อุ้ย เดี๋ยวดิ กินอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี้อีกปะ
อืม อืม ไม่อันนี้ต้องกินก่อนแค่นี้แหละ
ไม่เอาเนี่ย
อันนั้นน่ะเดี๋ยวปั๊ม
อ่ะ เท่าไหร่ละกี่หมื่นละ
2,600
<laughs>
ความจริงถ้าไลฟ์ทุกวันมันก็จะขึ้นค่ะ follower อ่ะ
เหรอ
อืม แต่เขาไม่ค่อยได้ไลฟ์ แสบตาค่ะ <laughs> มีคนว่าแสบตา
คว่ำไปเลยงั้นคว่ำไปเลย
แต่ดูปั๊บนะ
คว่ำไปเลย
มันก็จะอ่านความ ฟ้องโค้ชแอบกินของอร่อยไม่ชวน
ฮะ อืม
ดูได้นี่ว่าใครเข้ามาดูบ้างอ่ะ พี่ชูชอบเข้ามาส่องดู มีใครมาดูบ้างนะ พี่ส้ม พี่นุ้ยอยู่ไหน นี่ไม่ได้บอกใครเลยนะว่าจะมาไลฟ์ อ่ะ
จะพูดแล้วเหรอ
ฮะ
จะพูดแล้วเหรอ
ไม่มีคนบอก Can I see your face <laughs> ก็เลยให้ดู แป๊บหนึ่ง จะพูดว่าอะไรอ่ะ จะพูดเลยปะล่ะ จะบอกเลยไหม
ไม่
ฮะยังเหรอ
ใช่ ไม่คือเราจะบอกว่าเดี๋ยวก่อน มูฟก่อน
อ่ะ มานี่มา
เราจะบอกว่า
เราจะบอกว่า
ใครที่ อะไรวะ
ก็สิ้นปีนี้ค่ะเหมือนทุกปี
ใช่ใครที่กำลังรองานบุญอยู่นะครับก็ เร็วๆนี้ก็จะได้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะสำหรับปีนี้ก็แน่นอนว่าเราจะไปทำบุญกันที่ ภาคเหนือครับก็คง
สร้าง
สร้างสนามกีฬา
สนามกีฬาให้เด็ก
ให้เด็กๆให้โรงเรียนเหมือนเดิมนะครับผมก็แต่ว่า สำหรับ สิ่งของหรือว่าที่อะไรที่จะเอามา
ๆ เงินที่จะเอามาทำบุญ ก็จะคือจะให้แฟนคลับช่วยด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็
ก็จะเป็น
ก็คือการทำบุญร่วมกันนั่นเองนะฮะก็จะเป็นอะไรเอ้ยอย่าเพิ่งบอกดิ
ยังไม่บอกเหรอ
ยังไม่บอก
เอ้า
ก็อันนี้เป็นปีแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะทำ
ยังไม่บอกยังไม่บอก ใช่ ยังไม่มี
ที่ ใช่ แต่จริงๆคือเราอยากทำด้วยแหละก็อยากจะให้คนอื่นได้เห็นนั่นแหละ
ลมตีอะ
เออจะเลยอยู่นะ
ใช่
นะฮะ
<coughs>
ก็เดี๋ยวคงจะประกาศ ในนี้หรือไม่ก็IG อีกทีแล้วกันนะฮะ
บอกเลยไม่ได้เหรอ อยากบอก
อ่านอะไรไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เมื่อไหร่จ๊ะ บวช
บวชแล้วฮะ
รอละครปิดกล้องก่อนนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็
อู้งานลุมเยอะแยะไปหมดเลยอะละครตั้ง8 ล้านเรื่อง อ๋อฝากละครด้วยดีบ่วงอธิษฐาน
ใช่บ่วงอธิษฐานคือคืนวันพรุ่งนี้นะครับวันแรกครับผมก็
พรุ่งนี้
จะเห็นหมากเอ๊ะ
ในอีกลูกหนึ่ง
จะเห็นหมากนั่งเหมือนคิมนะ
บ้า
<laughs> เออผมยาวผมยาว อ่าฮะก็ฝากด้วยละกันครับบ่วงอธิษฐานแล้วก็อีกไม่นานได้ข่าวแว่วๆว่าคลื่นชีวิตก็น่าจะออน ใกล้ๆนี้ครับผม
ส่วนคิมเหรอคะยัง <laughs> บ่วง บ่วงบ่วงเหมือนกันแต่บ่วงหง
บ่วงหงส์
เวลาคิดต้องแบบ
ไม่ถ่ายสักทีเห็นยกกองตลอด
ต้อง เออใช่ใช่
เออนางเอกเรื่องมากนางเอกเรื่องมาก
นี่ว่าป้าแจ๋วเหรอ ไม่ใช่ละนี่ว่างจะไม่รู้จะว่างไงล่ะอีเวนต์ก็ไม่ได้รับ อ๋อวันที่18นี้มีอีเวนต์แล้ววันที่18นี้มาหาเยอะๆนะคะ
เข้าวันที่16ครับพรุ่งนี้แล้วครับ
อ้าวเหรอ
ใช่แล้วครับที่โลตัส
แต่มาหาคิมเยอะๆกว่ามาหาคิมเยอะกว่า
เดี๋ยวนะ
จะเห็นหน้ามองไหมคิม
ไปกินข้าวก่อนอันนี้เดี๋ยวไปก่อน
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวกินต่อนะคะเหลืออีก2ชิ้น แป๊บนึงดูไฟไปก่อน บิกินี่ แม่ เอาไว้เนี่ย แปลว่าเสื้อไม่ต้องทำแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
เสื้อแม่ไม่ต้องทำแล้วใช่ไหม
ไม่
เสื้อของแม่หรือว่าคนละอย่าง
ว่าแล้ว
ก็ไม่ให้แม่ทำ
เสื้ออะไร
ก็แม่ทำเสื้อไม่ใช่เหรอ
จะทำได้เหรออ๋อ เสื้อวอร์มเหรอเสื้อกันหนาวเหรอ
เออ
ก็ทำด้วยก็ได้เราดูอีกที
แต่ก็เห็น MK ทำแล้วนะ
อืม
เสื้อ ลุงมีงาน8 ล้านเรื่อง ไม่เอาแสบตา น่ะทนไปก่อน
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
ถั่วฝักยาว ขอกลับที่ starter ใหม่ค่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ
ก็อร่อยดีเนาะอันแรกๆอะ
อืม เราไม่น่ากินขนมปังเยอะหรอก กินโรแมนติกมากกินใต้แสงไฟ
มืดจะตายอยู่แล้วเนี่ย ใครก็ได้เอาไฟฉายมาส่องให้หน่อย
โชว์ป้อนหน่อย
โชว์ป้อนนี่เหรอ
กระดูก ไม่ใช่หมา เขาแคปทันแล้วนะเอามือเขาบ้าง
เล่นอะไร
ไหวปะ ตาเป็นเบ้าเลยอ่ะ อืม วันนี้ให้ดูอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ 3,100แล้วจ้า
เนื้อติดฟันยังไปถ่ายอะไรเนี่ย
หรือแบบว่าฟันหักเนาะ ฟันหักว่าเศษฟันติด มาจับโปเกมอนหรือเลิกเล่นแล้วค่ะ นี่ลบแอปไปแล้ว ส่วนคิม ไม่ได้ลบแอปแต่ไม่เล่นแล้ว แถวบ้านไม่ค่อยมีโปเกมอน
ยังงู
มีแต่งูเห่า อันนี้พูดจริงๆนะ
เนี่ยงู
ตากลมมาก
ตากลมหรือตากลม
มันดีเลยเนาะ อ๋อเมื่อกี้มีคนมาถามว่ามีละครคู่กันไหม ใกล้เปิดแล้วเนาะ <coughs> วันนี้คิมมี่สวยจัง พี่หมาก็หล่อ
เอาอีกว่า
ไม่เอาละ อันเนี้ย
โหเลยแต่มันนะมั้ย
ไม่ได้เหลือเนื้อนิดนึง ยังไม่ได้กินนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวจะต่อด้วยขนม ขนมแล้วก็ชีส คมแฝกใช่ เฮ้ย อร่อยมากเลยอ่ะ
อิ่มมากเลย
อยากกินขนมอีกปะ
ไหวเปล่า600 บาทนะ
เราชีสหรือขนม
ต้องเอาให้คุ้มนะ
ไม่เราก็สั่งในเมนู
เออเหรอไม่เหรอ
พรุ่งนี้พี่หมากมาโลตัสฝั่งตรงข้ามบ้านหนูเลย
ใช่ครับ
ชื่อน้องเชเอม กากานัง
I wanted to ask you if you like the main course, but obviously you do.
What?
I wanted to ask you if you like the main course, but obviously you like it.
We do, yes.
Yes, yeah, I can see this. I can read in your plate. <laughs>
อันนี้อร่อยมากเลยอะบี เขาทำได้อร่อยมาก อะ
I can read on your plate. เรากินเยอะมากเลย
เออ แน่นปะ
อยากปลดกระโปรงอะ
อืม ชอบอะ ยังอยู่
นี่จริงๆแล้วถ้าเราสั่งของหวานแบบแยกที่ไม่ใช่อันนี้ก็ได้ใช่ไหม อืม โอเคเดี๋ยวสักครู่
อยากไปพูดอะไรไหม คุยอะไรปะ
โอ้โหหน้าอย่างผีเลย เออ เขาจะถามว่าอะไรอ่ะ
อ่ะถือด้วยสิคะ อ่ะตอบคอมเมนต์แหละ
อยากให้มี Meet MK จังเลยค่ะก็น่าจะเป็น
ก็ตอนไปทำบุญ
งานบุญนั่นแหละเนาะนะเออฮะ ลิปพี่คิมสวยมากเลยอะเปล่าครับอันนั้นสีเลือดในจานครับผม
ไม่ใช่
กินอะไร My Idol
โอ้ยอิ่มมาก เขาไม่ไหวแล้วอ่ะ
ดีเร
ทำไม
อ่ะไปคุยเถอะเขาคุยไม่เก่งเอาไปถือไว้ ฮัลโหล ดูดอกไม้ไปก่อนไป ทำไมต้องลำบากอ่านขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวนะ มึนค่ะ เมื่อกี้เขาเขย่า
โอ้ยอิ่มมากเลยอะ
ที่นี่นะครับ ชื่อร้านอะไรนะสรุป
โทษนะคะ ร้านชื่ออะไรนะคะ
ที่นี่ชื่อร้านอะไรนะครับ
ลาเตริเย่เดอะเจลรูบูชองครับ
La Perrière de Jerobuchon
รั
ลาเทเลีย
ตเตริเย่ครับ
La Terrier
ใช่ฮะ
ลาลาบูชอ
ลาเตริเย่เดอะโจเอลรูบูชอง
La Terrier de Jerobuchon
ลาเทเลี ย
นั่นแหละครับ
ครับผม
กด
จะตั้งทำไมยากเนี่ย
เขาเป็นคนฝรั่งเศส
อ่าฮะ
บอกด้วยร้านนี้ได้มิชลินนะคะ
ฮะ
ร้านนี้ได้มิชลิน
ร้านนี้อาหารอร่อยมากครับถ้าใครได้มีโอกาสนะครับก็ อย่างแรกเลยนะครับ
พกไฟฉายไปด้วย
พกไฟฉายมาด้วยเพราะมืดมาก ไม่ที่นี่อร่อยจริงที่นี่อร่อยจริงขนมปังกินไปเกือบโหลแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ อิ่มมาก อะไร
ชื่อร้านยากเหลือเกิน โชว์ฟันห่าง
เมื่อไหร่ฟันจะเข้าที
บอกชื่อร้านใหม่สิคะ
L
เลอปาเลียเชอร์บริชอง
ทำได้เลย
ไปเถอะเอาไป
จ้า เอาแว่นไหม I love มากเอาไม่ love คิมหรอ ขอชื่อร้านอีกทีนึง พี่คิมเรียกชื่อหนูหน่อย
ไม่ต้อง
ธนาพรวิจิตร เจอพี่หมากในสีสันบันเทิงเอ้านี่ออกสีสันบันเทิงเหรอ
ไม่รู้ ออกเหรออ๋อออกแล้วนะ
คิมพูดบ้างนี่ไงคิมพูดว่าอะไรอ่ะ <coughs> คิมพูดว่าอะไรพรุ่งนี้ไปหาพี่หมากกันเยอะๆค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจ ละครเรื่องบ่วงอธิษฐานของพี่หมากด้วย เนาะ นางตื่นเต้นใหญ่เลย
เราต้องพักแป๊บนึงแล้วล่ะ เราอิ่ม
ยังไม่ต้องกินขนมเนาะไม่ไหวแล้วอ่ะ ซินดี้เอ้ยคินนี่คินนี่ ตามไม่ดี มูซาลิน คิมมี่โปรเจกต์ใกล้เสร็จยัง <laughs> ก็ เดือนหน้าเริ่มถ่ายแล้วค่ะ นี่
แหมพูดซะเหมือนจะถ่ายยาวเลย เดือนหน้าเริ่มถ่ายแล้ว
ก็เดือนหน้าเริ่มถ่ายแล้วถ่ายแค่2 วันไง นี่พระเอก พระเอกพระเอก ให้พระเอกได้เป็นคนปัญญาอ่อน
เอาเลยครับ ถ้าของหวานนี่ สั่งแล้วนานไหมครับกว่าจะได้
ประมาณ5
5 นาทีงั้นเดี๋ยวสักครู่แล้วกัน งั้นขอดูเมนูหน่อย
คิมมี่พักผ่อนบ้างแสดงว่าใต้ตาลึกใช่ไหม แสงมันไม่ดีอ่ะ ไหนนางเอกคิมไง ทั้งเล่นเองกำกับเอง ทำทุกอย่างเองหมดเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แต่เอาลง YouTube ให้ดู
จ่ายเองด้วย
<laughs> เข้าใจหัวอก ผู้จัดและก็ผู้กำกับ แล้ว พี่คิมกับพี่หมากจะมีละครคู่กันอีกไหม มีสิจ้า นี่ตกข่าวนะเราอะ
วันนี้เราไลฟ์นานมากเหมือนกัน เราควรพักผ่อนกันไหม
อ๋อมันไม่เด้งออกนะครั้งที่แล้ว
ฮะ อ๋อสัญญาณไม่ดี
สัญญาณไม่ดี พี่คิมพี่เจนไปไหนคะวันนี้เจนลุกไม่ไหว
ป่วย
ป่วยป่วยป่วยตั้งแต่ที่ไปเชียงใหม่อะค่ะไปเชียงใหม่5 วันแล้วก็กลับมาป่วย ตอนนี้ผ่านมาเดือนนึงแล้วยังไม่หายป่วย
โดนผีอำ
<laughs> เดี๋ยวเขาก็ไลน์ไปถามไอ้เจนอีกหรอก
หืม โดนผีอำ
คิมเป็นนางเอก ปรินเป็นพระเอกใช่ไหม อืม คิมเป็นพระเอก พี่หมากเป็นนางเอก อิ่มมากเลยค่ะ อิ่มแบบ ต้องปลดซิป จริงจัง เอาไงดี จะไปยัง ไปยัง
ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่เดี๋ยวค่อยกดใหม่
แล้วค่อยอะไรนะ
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่
อุ๊ย อะไรเขียนอยู่ข้างหลัง
โอ
ของหวานจ้า
้
อ๋อ ว่าเลือกในนี้เหรอ ไม่ได้เลือกจากเมนูใช่ปะ
ฮะ
เลือกจากในนี้แล้วเราเลือกในนี้
เขาบอกว่ามีเมนูที่แนะนำเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะขออนุญาตแนะนำเป็นรสของหวานก่อนนะคะ
รสของหวานนะคะ
ค่ะ
เป็นร
ก็จะมีคลาสสิกค่ะมี
สเข็น
sponge cake เค้กฟองน้ำเสิร์ฟกับเหล้ารัมค่ะ
เค้กฟองน้ำอือหือครับ
ค่ะ เสิร์ฟกับเหล้ารัมแล้วก็จะมีวานิลามูสเสิร์ฟคู่กันไป ส่วนตัวนี้จะเป็น Floating Island ค่ะเสิร์ฟกับ anglaise sauce
ว้าว
อะไรนะ
ก็ทำมาจากไข่ขาวกับน้ำตาลค่ะ
Frozen
Frozen Island
ไข่ขาวกับน้ำตาลเหรอ
ส่วนตัวนี้จะเป็น Pinery chocolate mousse ค่ะจะมีคาราเมลแล้วก็เป็นวิสกี้นิดนึงค่ะค่อนข้างที่จะครีมแล้วก็ buttery
มันไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
<laughs>
This one.
Careful, some people are looking at you.
<laughs>